Party at night.
หลังจากที่หม้อหุงข้าวตัวเก่าเดสมอลเล่ไปแล้วนะครับ นี่เลย จัดหม้อหุงข้าวตัวใหม่มาแล้วนะครับ ยี่ห้อ yotex นะครับ หม้อตัวนี้ขนาด ห้า ลิตรนะครับ กำลังไฟอยู่ที่ เก้าร้อย วัตต์ ตัวหม้อด้านในเขาเคลือบสารกันติดให้ด้วยนะครับ ในกล่องมีของแถมอะไรบ้างนะครับ มีสายไฟ ตัวนี้เป็นปลั๊กแบบกลมนะครับ สามขา แล้วก็ถ้วยตวงข้าวนะครับ แล้วก็ที่ตักข้าวนะครับ สามอย่างอยู่ในกล่องนะครับ หน้าตาสะสวยใช้ได้เลยนะครับ หม้อใบนี้ พร้อมกับปุ่มเมนูภาษาไทยนะครับ มีถึง เก้า ฟังก์ชันให้เลือกเลยนะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ เปิดดูภายในหม้อดูนะครับ นี่ขนาดหม้อเขาใบใหญ่เลยนะครับ ขนาดความจุ ห้า ลิตร เคลือบกันติดมาให้ด้วยนะ แหม คุ้มดีจริงๆเลย หม้อสมัยใหม่นี่ดีจริงๆ เดี๋ยวเรามาทดลองเสียบปลั๊กใช้งานดูนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติไหม เพราะว่าเพิ่งสั่งมาใหม่เลย จะได้เคลมได้ถ้าหม้อมีปัญหา โอเค ไฟสถานะขึ้นสีแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองหุงข้าวดูนะครับ ว่าหม้อใบนี้หุงข้าวได้สวยคุ้มราคาหรือเปล่า ทดสอบสินค้าไปในตัวได้เลยนะครับ ถ้าหุงข้าวแล้วไม่สุกนี่เคลมได้เลย กดที่ปุ่มฟังก์ชันแล้วก็เลือกไปที่หุงข้าว ไฟสถานะ นาทีจะขึ้นเป็น สี่สิบห้า นาทีนะครับ แสดงว่าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยนะครับ กดเริ่ม หลังจาก สี่สิบห้า นาทีแล้วมาเปิดดูข้าวเลยนะครับ นี่ โอ้ ข้าวเม็ดสวยอยู่นะครับ ฟูสวยเลย ข้าวเม็ดสวยมาก ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ราคาไม่เกิน ห้าร้อย บาทนี่ นี่ คุ้มราคาเลยนะครับ กับหม้อใบใหม่ ดีไซน์ทันสมัย แถมยังประกันให้อีกหนึ่งปีด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ กับคนที่มองหม้อหุงข้าวใบใหม่อยู่นะครับ กับความคุ้มค่าราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ จะพยายามหาสินค้าดีๆมารีวิวให้อีกนะครับ ขอบคุณครับ